รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นางสาวประไพศรี คงตระกูล ขอรายงานฝึกประสบการณ์ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด กรุงเทพมหานคร สถานที่ฝึกประสบการณ์ สำนักงานกศน.จังหวัดเลย คำขวัญจังหวัดเลย เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด ข้อมูลพื้นฐานจังหวัดเลย จังหวัดเลยตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 520 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 11,424 ตารางกิโลเมตร สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไป มีภูเขาล้อมรอบตัวเมือง ลักษณะเป็นแอ่งกระทะ สูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยประมาณ 250 เมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 14 อำเภอ 90 ตำบล อาณาเขต ทิศเหนือ ติดต่อกับแขวงไชยบุรีและแขวงเวียงจันทน์ ประเทศลาว โดยมีแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหืองไหลกั้นพรมแดนระหว่างกัน ทิศตะวันออก ติดต่อกับจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองบัวลำภู ทิศใต้ ติดต่อกับจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันตก ติดต่อกับจังหวัดพิษณุโลก ข้อมูลสำนักงานกศน.จังหวัดเลย สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเลย ตั้งอยู่ที่เลขที่ 90 ถนนสถนเชียงคาน ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย รหัสไปรษณีย์ 42,000 ภายใต้การบริหารงานของนายประกอบ โพราม ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเลย วิสัยทัศน์ การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพ ประชาชนทุกช่วงวัยได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึงมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 ปรัชญาหน่วยงาน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และปรัชญาคิดเป็น ค่านิยมองค์กร รักองค์กรเหมือนบ้าน รักงานเหมือนชีวิต รักประชาชนเหมือนผู้ลิขิต รักภาคีเครือข่ายเหมือนญาติมิตร จะสร้างสรรค์ภารกิจกศน.ให้มีคุณค่าด้วยการยึดประชาชนเป็นสำคัญ ผลักดันให้เกิดสังคมการเรียนรู้ การบริหารงานสำนักงานกศน.จังหวัดเลย จากการฝึกประสบการณ์ทำให้เห็นปัจจัยแห่งความสำเร็จคือ 1. ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดและอำเภอ สามารถสร้างความตระหนักและแรงจูงใจให้กับครู และนักศึกษาเห็นถึงคุณภาพการศึกษา 2. พัฒนาครูและนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง 3. ปรับวิธีสอน เปลี่ยนวิธีเรียนจากการท่องมาเป็นฝึกทักษะ ทำบ่อยๆ ซ้ำๆ เกิดความจำ 4. มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5. ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด ใส่ใจและกำกับติดตาม การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ การนำไปประยุกต์ใช้ 1. ส่งเสริมสนับสนุน สร้างแรงจูงใจให้ผู้อำนวยการกศน.อำเภอ ครูนักศึกษา ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับคุณภาพของการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 2. นิเทศกำกับติดตาม เอาใจใส่การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ PDCA 3. ปรับปรุงและพัฒนาวิธีการสอน สื่อการสอน สร้างนวัตกรรม 4. ประเมินการดำเนินงานและรายงานผลความสำเร็จสู่สาธารณชน